หลายคนมีปัญหาหลังจากอัปเดต iOS 15 มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบตไหลเครื่องร้อนพื้นที่เต็มเป็นต้นนะครับ คลิปนี้แหละ ผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นนะ ไปดูกันเลย แก้ไขปัญหาเบื้องต้นหลังจากอัปเดต iOS 15 หรือ iPadOS 15 มาดูกัน เริ่มที่ รีเซ็ตการตั้งค่า เปิดแอปตั้งค่าขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ทั่วไป เลือกถ่ายโอนหรือ รีเซ็ต iPhone iPad เลือกรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดได้เลยนะครับ จากนั้นเครื่องของคุณก็จะทำการรีสตาร์ท ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าใครกลัวว่าข้อมูลจะหาย ไม่หายแน่นอน จะมีแค่การตั้งค่าที่เปลี่ยนไป ก็อย่างเช่น Wi-Fi อาจจะต้องอาทำการเชื่อมต่อใหม่ ต่อมาก็ Hard Reset หากใครพบปัญหาเครื่องค้างหลังอัปเดต ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนี่ย ให้ใช้วิธี Hard Reset แต่ละรุ่นก็จะแตกต่างออกไปนะครับ เราก็กด เราก็กดตามที่รุ่นของเรากำหนดไว้นะ กดจนมันขึ้นเลื่อนให้สไลด์ปุ่ม อย่าเพิ่งสไลด์นะครับ รอจนกว่าจะขึ้นโลโก้ Apple เพื่อให้มันทำการบังคับรีสตาร์ทใหม่สำหรับใครที่เจอปัญหา Messenger ไม่แจ้งเตือน ไลน์ ไม่แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆเข้าไปตั้งค่าการแจ้งเตือนในแอปตั้งค่าได้เลยนะครับ ของ Messenger เนี่ยผมก็ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ถ้าใครยังไม่ได้อีกเนี่ยต้องรอการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ของทางแอป หรือหรือ iOS เวอร์ชันใหม่ เท่าที่ผมลองกับ iPad iPhone สิบสอง นะ ก็ไม่มีปัญหาที่พบแล้วนะครับ อย่าง Messenger ก็แจ้งเตือนตามปกติ ส่วนสุดท้ายถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยคนต้องล้างเครื่องใหม่ ก่อนที่เราจะทำการล้างเครื่องเนี่ยควรจะ backup ข้อมูลไว้ก่อนนะครับ จะทำผ่าน iPhone iPad หรือ iTunes บนคอมพิวเตอร์คุณก็ได้ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว